ครับสวัสดีครับผมใหญ่ชินบัญชรนะครับ ด้วยว่าทางเราได้มีการทดสอบ ทำ YouTube นะครับหมายถึงว่าทดลองก่อนนะครับยังไม่เอาจริงนะครับเพื่อดูว่าภาพคมชัดนะครับประมาณไหนนะครับโดยเบื้องต้นยังไม่ถึงว่าดีถ้าเต็มร้อยนะครับก็ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับโดยประมาณนะครับโดยการที่เราจะนำเผยแพร่เนี่ยเรายังไม่ได้ทำ YouTube เลยนะครับเราถือโอกาสทำ YouTube เป็นครั้งแรกเพื่อเผยแพร่พระวัตถุมงคลที่เรามีอยู่นะครับโดยที่ว่าวันนี้เราจะนำเสนอนะครับ พระบูชาหรือ ที่เราเคยทำไปแล้วก็ดีแล้วก็ เอ สี่ แต่ตอนนี้เราขอเอา เอ สี่ ก่อนนะครับเพราะว่าเอาสรุปสั้นๆนะครับให้ได้ใจความนะครับโดยเบื้องต้นนะครับก่อนหน้านี้เรามี สมเด็จไกเซอร์นะครับขนาด เอ สี่ นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นพระมีที่มีที่มาที่ไปจากประเทศเยอรมันนะครับก็เป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรนะครับบางคนบอกมีบ้างบางคนบอกไม่มีนะครับแต่ก็สุดท้ายก็มีนะครับแต่วันนี้อันนี้คือก่อนหน้าเราทำ YouTube ไปแล้วนะครับอ่าวันนี้อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับแล้วก็เบื้องต้นนะครับอ่ะ วันนี้เราก็เสนออีกแบบหนึ่งก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับที่ไม่มีใครเอามาลงมาก่อนแล้วก็ไม่เคยทำ YouTube นะครับเอกลักษณ์ของพระชุดนี้ก็คืออ่าเป็นพุทธพิมพ์ไปเลยนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับมีผงตะไบทองนะครับอ่าตะไบทองคำนะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถามว่ามีดียังไงถึงกล้าเอามาโชว์นะครับเรายังไม่เคยทำ YouTube เขย่าแล้วดังครับ ดังแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ข้างในนะครับข้างในเนี่ยอ่าเราไม่รู้คืออะไรนะครับเดี๋ยวถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าข้างในคืออะไรก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับอันนี้คือจัดเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับมีหลวงปู่นะครับนะครับเบื้องต้นนะแล้วก็ส่วนอีกพิมพ์หนึ่งเนี่ยอ่า เอ สี่ เหมือนกันนะครับขนาดเท่ากันนะครับก็มีผงตะไบแล้วก็พิมพ์นี้ก็คือเป็นพิมพ์พระประธานรู้ได้ไงเป็นพระประธานก็จุดสังเกตเราจะดูเส้นใต้ทิศหรือใต้ขาหรือหัวเข่านี่เองนะครับก็คือเรียกพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเกศมีแบบจรดซุ้มและไม่ไม่และทะลุซุ้มนะครับประมาณนั้น ครับ อ่าส่วนอีกพิมพ์หนึ่งก็คือไกเซอร์นะครับไกเซอร์เนี่ยคือถ้าคนไม่ไม่รู้จักข้อสังเกตเลยก็จะไม่รู้มันจะมองเหมือนกันนะครับให้ดูดีว่ามีผงตะไบนะครับด้านซ้ายมือผมเนี่ยมีผงตะไบเขย่าแล้วดังนะครับเขย่าแล้วดังนะครับอันนี้ไม่ดังนะครับไม่ดังนี่คือการทดสอบของเราอ่าแล้วเราไม่เคยทำ YouTube หรือลง Facebook ให้ใครดูมีช่วงเช้านิดหนึ่งนะครับโดยประมาณนะครับ อ่าครับก็มาดูอีกตัวหนึ่งก็คืออ่าเป็นพิมพ์เกตโบตูมนะครับอันนี้เป็นพระที่มีน้อยนะก็นำเสนอพูดบอกสอนกันนะครับถามรู้ได้ไงว่าเป็นเกตโบตูมท่านดูตรงนี้นะครับจะมีฟั่นมวยนะครับแล้วก็มีเส้นพระอาทิตย์บางคนไม่แยกก็คือจะมองว่าเป็นพิมพ์พระประธานเลยแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับแต่ถ้าไม่สังเกตท่านจะไม่รู้เลยนะครับนี่คือบอกเทคนิคให้นะครับเวลาเวลาสอนจะได้เข้าใจกันง่ายว่าเฮ้ยวิธีการดูเนี่ยมีสังกติด้วยกับไม่มีสังกตินะครับ ต้องต้องสังเกตนะครับต้องใช้ความชำนาญพอสมควรนั่นคือต้องแม่นพิมพ์ก่อนนะครับเนื้อไม่ต้องไปแม่นนะครับเอาคร่าวๆนะครับอ่าส่วนอีกอันนึงก็คือนี่นะครับก็จะเป็นของอ่าตัวเบ็ด เกศชัยโยนะครับอันนี้จะออกวัดระฆังนะครับอ่าจุดสังเกตเวลาเรานับนับที่ฐานเนี่ยเราจะนับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้เจ็ดชั้นนิยมนะครับถ้าเป็นพิมพ์เล็กก็ขายได้หลายล้านนะครับแต่นี่พิมพ์ใหญ่ก็คงจะได้เยอะกว่าประมาณนั้นนะครับอันนี้นำเสนอบอกสอนกันนะครับนะครับ อ่าก็อีกพิมพ์หนึ่งก็อ่าเป็นพิมพ์คล้ายกันนะครับเป็นพิมพ์คล้ายกันแต่มันเป็นพิมพ์ปกโพนะครับถ้าสังเกตนะครับพิมพ์พระจะคล้ายๆกันนะครับแต่ถ้าไม่สังเกตเลยท่านจะท่านต้องดูพิมพ์พระด้วยนะว่ามีปกโพกับไม่ปกโพนะครับบางทีพระเหมือนกันนะครับนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่ เราได้นำเสนอพระเหล่านี้นะครับเพื่อเผยแพร่นะครับโดยการทดสอบออกอากาศเป็นครั้งแรกนะครับเพื่อให้คนได้ติดตามหรือพูดคุยกันนะครับโดยรวมถามว่าราคาเนี่ยมันอยู่ที่ความพอใจนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ที่ นะครับราคาตั้งกันสูงลิบลับอันนั้นอันนั้นเป็นเป็นเป็นเรื่องของบุคคลนะครับส่วนเราเนี่ยเราถ้าเราจะแบ่งพระไอ้ไข่เนี่ยไม่จำเป็นต้องสูงนะครับไม่จำเป็นต้องถูกหรือแพงมันขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับวันนี้เราก็ถือโอกาสทดสอบแล้วก็จะลง YouTube ดูว่า จะมีผู้ติดตามไหมเพราะว่าเราเปิดทาง YouTube เราเนี่ยอีกช่องทางนึงก็คือใหญ่ชินบัญชรเหมือนกันนะครับโปรไฟล์เราเป็นรูปเสื้อขาวนะครับห้อยพระเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราก็ประกาศทาง YouTube ทางเฟซด้วยอะไรเงี้ยให้มาแบบช่วยกันดูกดไลค์กดแชร์ subscribe อะไรประมาณนี้แต่เบื้องต้นเราก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเราต้องเอายอดไลค์หรือเอายอดโปรเจกต์นู่นนี่นั่นมาเราไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้อยู่นะครับแต่เพียงว่าเราอยากให้คนได้ติดตามว่าวันวันหนึ่งเรานำเสนออะไรมีประโยชน์ไหมนะครับไม่ใช่ลงอะไรก็ได้สนุกเฮฮาหารายได้เป็นวันเราไม่ได้ทำนะครับแล้วก็โปรเจกต์ของเราก็คือวันที่สิบแปดนะครับเมษายนนี้เรามีงานใหญ่นะครับแจกพระหนึ่งแสนองค์สำหรับผู้ที่เดินทางมาร่วมงานเท่านั้นนะครับนี่คือโปรเจกต์ของเรานะครับก็วันนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าสิบแปดเมษายนแจกแน่นอนนะครับ เอ่อเบื้องต้นก็คงจะต้องมีแค่นี้นะครับเป็นการทดสอบออกอากาศเฉยๆนะครับยังไม่ได้เอาจริงเดี๋ยวเอาจริงแล้วจะบอกครับ